ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามข้อมูล TP Map แบบพุ่งเป้า คนทุ่งกล้วยไม่จน ทั้ง 5 มิติ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ โดยการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อหาทางออกในการช่วยเหลือร่วมกัน ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ช่วงนี้ในปีนี้ก็มีโครงการดูแลผู้ยากจนผู้ยากไร้ ร่วมกับหน่วยงาน ของอำเภอ เช่นพัฒนาชุมชน ครับแล้วก็มีการช่วยเหลือ เช่น บ้านพอเพียงบ้านไทยองค์ราชัน แล้วก็ หน่วยงานของจังหวัดก็มาร่วมด้วยกับของตำบลทุ่งกล้วยนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็น หน่วยงานทั้งอำเภอที่ให้การสนับสนุนใน ผู้ยากไร้ในตำบลทุ่งกล้วยครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะ เราก็ได้มีการประสานหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่าย การทำงานของภาคชุมชนเพื่อลงไปให้การพบปะเยี่ยมเยียนช่วยเหลือกับครัวเรือนเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ แล้วก็คณะกรรมการพัฒนาสตรีทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบล แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของเราในการประชุมไตรมาสเราก็ได้มีการวางแผนกันว่าจะลงไปเยี่ยมเยียนช่วยเหลือพบปะนะคะกับครัวเรือนเป้าหมายทั้งหมด เป็นประจำทุกเดือนตั้งแต่ที่ผ่านมาซึ่งเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วง การดำเนินการตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็วางแผนว่าในทุกๆเดือนจนถึงกันยาเราก็จะลงไปพบปะเยี่ยมเยียนให้การช่วยเหลืออีกค่ะ
ครับกับผมนายนิวัฒน์ อินปันผู้ใหญ่บ้านหมู่9ตำบลทุ่งกล้วยหนึ่งในทีมงานนักสื่อสารสังคมตำบลทุ่งกล้วย ภารกิจที่ได้ดำเนินการจัดทำสื่อเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ ยากจนและด้อยโอกาส เพื่อให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาบูรณาการให้ความช่วยเหลือ ขจัดความยากจนทุกมิติ และผลสำเร็จการช่วยเหลือ ได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้ ทางโซเชียลและก็สื่อต่างๆเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือ เกื้อกูลกันในตำบลทุ่งกล้วย อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายนุกูลสุขปันสารวัตรกำนันตำบลทุ่งกล้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานนักสื่อสาร สังคม ของตำบลทุ่งกล้วย โดยผมได้มองเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนยากจนของชาวบ้าน ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง จึงดำเนินการขับเคลื่อนสื่อสารปัญหาความยากจนเดือดร้อนดังกล่าวของชาวบ้าน ให้หน่วยงานต่างๆ ได้รับ รู้ถึงปัญหาและได้รับการแก้ไข เพื่อให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น ครับ
แต่แตกแยกนั้นนะคิดว่าไม่ใช่เรื่องดี ร้อยใจให้คงมันพร้อมจะฝ่าฟันปัญหาถ้ามี สังคมดีน่าอยู่ถ้าหากเรารู้รักสามัคคี กี่ความน้ำกำแพงสูงใหญ่จะใหญ่แค่ไหนพังได้ทันที กี่ควางน้ำกำแพงสูงใหญ่เราฝ่าฟันไปด้วยพลังสามัคคี